สวัสดีครับ ร้าน B_racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดีหกสิบสาม แยกหนึ่งเหมือนเดิม เข้าซอยมาก็อยู่ร้านตรงนี้เลยนะ อ่ะ คราวนี้จะมาลงรูปรถครับ รถคันนี้ครับ ไม่ใช่ Honda ซุงนะ ไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ นะ เป็นคันนี้รถคุณลุงในซอยครับ เป็น Suzuki ครับ ห้าสิบ ซีซี จะบอกว่ารุ่นแบบนี้ไม่ต้องส่งมานะครับ ซ่อมไม่เป็นนะครับ ซ่อมไม่เป็น ไม่ต้องส่งมา ไม่ซ่อม ไม่ซ่อมอะไรทั้งนั้น แต่ก็ ก็ต้องซ่อมคันนี้อะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เออ บอกคุณลุงไปแล้วว่าซ่อมไม่ได้นะคุณลุง คุณลุงบอกว่าซ่อมให้หน่อย เฮ้ คุณลุงเขาไม่เข้าใจได้ไงวะ ว่า ว่า ว่าเราซ่อมไม่ได้ เออ คาบูครับ แม่งซ่อนอยู่ในนี้ครับ ซ่อนอยู่ในนี้ นี่คาบู แล้วน้ำมันเข้า ดูดิ สนิมแดกแบบ แบบโคตรแดก เนี่ย เนี่ย นมหนูอากาศ นมหนูอะไรเนี่ย ขึ้นหินปูนหมด แล้วคราวเนี้ย อันนี้ฝากเพื่อนๆไปด้วยเลยแล้วกัน คนติดตามใน YouTube ประมาณหมื่นคนน่ะ เพื่อนมีคาบูแบบเนี้ย ทักมาขายผมหน่อย เออ ไม่รู้ซื้อที่ไหนวะ แต่ว่าคุณลุงเขาบอกว่าอันนี้ก็ไม่ใช่แท้นะ เป็นเทียมเหมือนกัน แต่มันมีที่ไหนขายอะ บอกให้หน่อยดิ ดูดิ หน้า หน้าแปลนที่เข้ามันเป็นไขน็อตแบบนี้ครับ ไขน็อตหนีบๆเข้าไปอย่างเงี้ย เนี่ย เข้าไปในตัวเครื่อง เออ ใครมีคาบูแบบนี้ ทักมาบอกผมหน่อย ผมขอซื้อลูกนึงครับ พอดีว่าลูกนี้น่าจะใช้ไม่ได้ นี่ รถคุณลุงนี่เขาไปจอดไว้ น้ำยังออกอยู่เลย เออ แล้วมันจะซ่อมกันยังไง ก็ยัง ยังสงสัยอยู่ครับ ก็ประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับ เพื่อนๆ บอกหลายๆคนไปเลยว่ารุ่นแบบนี้ซ่อมไม่เป็นครับ ไม่ต้องยกมาครับ อ่า ลำพัง ลำพัง ลำพังรุ่นที่มีอยู่ก็จะแย่อยู่แล้วครับ อย่าง Honda ซุงอย่างเงี้ย กว่าจะไปเจอว่าเขามีปัญหาเรื่องคาบูเรื่องอะไรมาเนี่ย ก็ลำบากเหมือนกันนะ คือเครื่อง เครื่องเขาเล็กครับ เครื่องเขาเล็กแล้วเขาเล็ก เขาเป็นจิ๋วมากอะ ทุกอย่างเป็นจิ๋วหมดครับ แล้วเวลาจะรื้อทีนึงเนี่ยต้องถอดทั้งคันเพื่อจะมาโป๊เปลือยอะไรอย่างเงี้ยครับ คันนี้เสร็จแล้วนะ ก็ติดเครื่องได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวลองดูก่อนสิ ยังไม่ได้ใส่กรองอากาศ ให้ดู น่ารักดี อ่ะ ไม่ติดแล้วมั้ง เดี๋ยวติดก่อน เดี๋ยวต้องมาใส่กรองใส่อะไรอีกครับ จูนคาบู ก็คันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะกลับบ้าน แต่ว่า คือที่ ที่วันนี้ลงคลิปเนี่ย คือมันไม่ใช่เรื่องสาระอะไรทั้งสิ้นเลย คือว่าไอ้คันแบบนี้ไม่ต้องส่งมานะ รถที่มันมีโซ่อะ จะชาลีจะอะไรก็เหอะ คือซ่อมไม่เป็นครับ ไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ด้านนี้เลย เอาจริงไม่รู้เรื่องอะไรเลยดีกว่า ทั้งคันนู้นทั้งคันนี้ก็ไม่รู้ครับ ที่ซ่อมได้เพราะว่าเรารื้อบ่อยแค่นั้น อย่าง แซด เอ็กซ์ เงี้ยรับประกันเลย แซด เอ็กซ์ นี่จะมาอีกกี่คันก็ได้มาเลย ซ่อมได้หมด เพราะว่าเรารื้อบ่อยมาก จำได้ทุกน็อตอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่รุ่นอื่นไม่ต้องนะ สอบถามมันก่อน <laughs> สอบ สอบถามมันก่อน เช็คกันก่อนนะ อย่าวู่วามใจร้อนยกมานะ แต่ไม่รับซ่อม แต่คันนี้ก็ต้องซ่อม เออ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เออ ประมาณนี้ครับผม ก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยครับว่ารถแบบนี้ที่มันมีโซ่อะไม่ได้รับซ่อมนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ